ครับก็กล่าวสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย เราจะไปลุยฉากที่เป็นประเด็นสำหรับหลายๆคนกันนะครับ ว่าโอเคมันผ่านยากมากก็คือฉาก สองร้อยหกสิบ นะครับ เนื้อเรื่องฉากที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ บางคนมาบ่นในกลุ่มกันเยอะมากว่าเออมันผ่านยากมากอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนบ่นว่าเออเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว แถมพลังลบ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็ม แล้วก็ยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยสามนะฮะพลังลบ เก้าพันเก้าร้อย อย่างที่เห็นนะนะ คือ ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ดองฉากลบเอาไว้เยอะ ดองอ่าเนื้อเรื่องเอาไว้เยอะ ก็เลยไม่มีไม่มีโอกาสเล่นให้มันจบสักที นี่คือเล่นรวดเดียวมาเลยนะฮะ ตั้งแต่ฉากอ่าประมาณสัก สองร้อยสามสิบได้มั้ง ผมอยากได้ทองอ่ะ เอาทองมาอัพอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ใช้ใช้ไปบ้างแล้ว ก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึงฉากนี้นะฮะ สองร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือ นี่ฉากที่เป็นประเด็นสำหรับทุกคนนะครับ นี่คือสุดท้ายแล้ว ก็คือเก็บสามดาวมาได้ตลอดเนาะ แต่ด้วยพลังลบขนาดนี้นะ ตอนเริ่มเล่นนะฮะ ตอนนั้นนะจำได้ว่า อ่า เล่นมาทั้งคืนเลย ประมาณตั้งแต่ฉากประมาณ สองร้อยสามสิบ นี่แหละ ตอนนั้นพลังลบอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย แล้วก็อัพนู่นอัพนี่อัพนั่นมาด้วยเนาะ ก็คือพลังลบอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย เอ็ม นะ แล้วก็อัพนู่นอัพนี่อัพนั่นมาเรื่อยๆ จนมันพลังลบเนี่ยมันมันอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นี่แหละ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนเดียวอัพยังไงก็ไม่รู้ พัน เอ็ม เนี่ย แต่ก็โอเคเราก็มาถึงฉากที่เป็นประเด็นนะฮะ ก็คือ สองร้อยหกสิบ นะครับ ตัวที่เป็นบอสนะครับ แฮโหเอียนนะฮะ เราผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะ แม้แต่ครั้งเดียว อย่างเงี้ย ดังนั้นไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับ ว่าจะผ่านไหม อ่ะ ไปกันเลย
ทหารข้าสามารถเดินทางหกวันได้ไกลพันลี้
อ้าว หมด <laughs> ไม่ใช่อะไรครับ พลังกายหมด อ่า จะมีเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องก็เล่าประมาณว่าช่วงนี้นะฮะ คือผู้กล้ามาเจอกับโลซกนะฮะทนกองทัพโจโฉไล่ล่ามันแล้วกวนอูมาช่วยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคนที่นำการไล่ล่าก็จะเป็นแฮโหเอียนนะครับ อ่า แฮโหเอียนก็โม้ว่าเออตัวเองเป็นถึงกิเลนของตระกูลแฮหัวนะครับทำไมจะสู้คนอย่างพวกเจ้าไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
พี่น้องร่วมใจ โทสะสัตบุรุษ
ทีมผมนะครับ โอ้แรงมาก
ชั้นต่ำ
แรง แรงจริงครับ เขาบอก โดนไปทีครึ่งหลอดเลยทีเดียวนั้น แล้วปีดห้าดาวนั่นนั่น
เทพสามไร้เทียมทาน
ทีมผมนะครับก็จะมีเล่าปีห้าดาวนะครับ มีกวนอูหกดาวนะฮะแล้วก็ตัวหลักหกดาวนะครับ มีจูล่งครับ เป็นขุนพลแดงตัวเดียวที่ยังอยู่ในทีมนะครับเจ็ดดาวนะครับ แล้วก็ม้าเฉียวหกดาวนะครับ แล้วก็จูกัดกัวนะครับทั้ง
จันเซี่ยวชิงหลง
จูกัดกัวนี่ห้าดาวแล้ว เอ้ยห้าดาวหรือสี่ดาววะ สี่ดาวสี่ดาวจำผิดจำผิด โอ้แต่แรงจริงครับโดนไปทีเดียวครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้แบบทีเดียวเลยอะ แรงแรงสมคำเล่าลือเลย นี่พลังลบผมเก้าพันเก้านะ คือแรงแบบ ได้ใจมากเมื่อกี้
ผู้คนชั้นต่ำ กล้าหาญสกาจสักตัวมังกรเข้า มังกรเร้นจู่โจม พี่น้องร่วมใจ จันเซี่ยวชิงหลง
ผ่านไหม
ตัวมังกรเข้า
ก็เปิดออโต้ไปเลยนะครับขี้เกียจกดมือ
ใต้ล่าคือของข้า ข้าไม่เว้น ปฏิบัติการลมกรด เหมันตัดหนึ่งดาว คนกอบกู้โลก
จะเห็นว่าถ้าค่าของอ่าฮิวของท่ายันแดงนะครับไม่สามารถขับไล่
มังกรเร้นจู่โจม
แช่ของโจโฉได้นะครับก็ต้องรอปล่อยมันหายไปเองหรือไม่ก็โดนโจโฉตีทีนะครับมันถึงจะหายอ่ะโอเคครับผ่านครับได้สามดาวอยู่ อ่าผ่านแล้วสองร้อยหกสิบที่เป็นประเด็น อ่าผ่านสักที อ่าก็จะได้อัตชีวประวัติของเราปีมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บ เอา โธ่เอ้ยขอ ผิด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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ข้ามานำทัพทุกคนเพื่อไปสู่ชัยชนะ
อ่ะโอเคก็สรุปว่าผ่านนะครับผ่านแล้วสองร้อยหกสิบนะครับฉากที่เป็นประเด็นสำหรับหลายๆท่านนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บของในกล่องก่อน อ่ะโอเค
ความเจ็บปวดคือวิธีที่ทำให้ยังมีสติที่ดีที่สุด
ครับก็โอเคครับถือว่าผ่านนะครับก็สามารถผ่านได้ในที่สุดนะฮะ